บูม headshot oh yes โอ้ headshot หัวล่างนะฮะ หัวล่างขาด อืม เฮ้ยข้างบนมีคนข้างบนมีคน บินขึ้นไป come on come on ขึ้นไป โอ้มันตายไปแล้วไม่นะ เฮ้ยเสียงเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ Come on come on Oh yeah อันนี้เราก็อยู่ในหมวดของ April Fool's Day นะฮะ April Fool's Day นี่เนี่ยก็จะเหมือนเมื่อหลายสิบปีก่อนของ War Thunder หุ้ย จรวด Exocet <laughs> ไอที่เป็น คี วี สอง ที่มีสองขานะครับแต่นี่จะเป็นในรูปแบบของคน บูม headshot เฮ้ยเอ้ย บูม come on come on โอ้ ไม่เจาะก่อนวะ ตาย yeah อันนี้โคตรแรงอันที่เป็น sniper อะสามสิบมิลลิเมตรนะครับ อ่าอันนี้จะเป็นในส่วนของคนใส่เกราะ แล้วก็ติด jetpack พร้อมยุทโธปกรณ์ต่างๆนานา เจ๋งดีฮะ <laughs> มันแทบจะเป็นกันดั้มไปเลยครับผม อืม เจ๋งมากเจ๋งมาก ลูกเล่นเยอะดีครับผมชอบหาอะไรแปลกๆมาให้เล่นดีครับผม April Fool's Day เนี่ย ผมชอบเกราะเสริมของโซเวียตฮะแม่งโคตรเท่เลย มันติดแบบล้ำมาก ตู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 กดเธอมองไงไม่ได้ลืม เฮ้ยเจอคนเจอคน เฮ้ยเจอคนเจอคนนั้น เฮ้บอย ตัวแตก ทีนี้ไหม Let's go Let's go สวัสดีครับคุณผู้ชมเราอยู่ในเกม War Thunder อันนี้ก็จะเป็นโหมดของ April Fool's Day นะครับในชื่อว่า Mobile Infantry ซึ่งแปลไทยทหารราบเคลื่อนที่นะครับผม เจ๋งมากเลย อ๋อตั้งชิงช้าซะหน่อย อ่าไม่ได้ครับผมแม่งแข็งทื่อเลยไปไปรบกันก่อน เราจะมุ่งหน้าไปที่ชาลีครับ ตามนี้ เฮ้ยตรงนั้นมีคนฮะ กระบูมกระบูมโอ้ headshot headshot ที่หน้าอก ตรงนี้มีคนอยู่นะครับ แกตายไปฮะ ทิ้งควันนะครับผม เราต้องหาที่ซุ่มครับเพราะเราเป็น Sniper Rifle อาร์ตี้ลงไป ต้องหาที่ซุ่ม ที่มันเหมาะสมเหมาะสมหน่อย เพราะนั่น โอ้ โอ้ ได้หลายตัวเลย เปลี่ยนกระจุนเปลี่ยนกระจุน เฮ้ย เก๋ตายไป โอ้โอ้ เปลี่ยนกระสุนเปลี่ยนกระสุนเปลี่ยนกระสุน มีรถถังคลาสสิกตรงนี้ฮะ โอ้ตายไป ทีแปดสิบตรงนี้ ไหลมานะ ทำลายปืน โอเคปืนแตก แค่ทำอะไรไม่ได้แล้วนะ หนีหางจกตูด โดนอะไรเอ่ยเมื่อกี้เอ้ยเนี่ย อืมอืม โดนอะไรโดนอะไรรถถังรถถังตรงนี้เฮ้ยเกือบไปแล้ว No ดันเข้าไปเลย เราจะได้เปรียบตรงที่ว่าเรามีเกราะนะฮะ แต่อาจจะไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่ เฮ้ยนั่น โอ้โหย แขนขาดตายเลย เฮ้ยอะไรอ่ะ ตายซะ เฮ้ย sniper บูมเอชออ๋อไม่ไม่ไม่ยิงเข้าตัวเฉย ดอกเดียวครับคุณผู้ชมมันตายแล้วเพื่อน ดอกเดียวจริงๆครับ ด้วยปืนขนาด สามสิบมิลลิเมตรของเรา Let's go let's go มี night vision ครับผม โอ้ ขาขาดเฮ้ยตรงนั้นคนตรงนั้นคน เออ เฮ้ยมันยิงรัวได้เลยเว้ย sniper แบบตึงตึงตึงแบบเฮลิคอปเตอร์อาบาเช่ มาแล้วครับผมสักพักใบพัด <laughs> ฟาดกับตึกเช้ง จบเลย เอายางยางครับผม เราก็ลุ่มหน้าไปที่จุด C มาแล้วเย่เห มีกล้อง thermal ไหมวะ เฮ้ยนั่น โอ้ตาย โอ้โห double kill เพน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  มีเปล่า พวกตัวบนตึกอะไรอย่างเงี้ย ไม่น่ามีครับสักพัก มันก็จะ spawn อะไรวะ พวกที่มันมี missile อะ นู่นนู่นตรงนู้น มา missile โอ้โหเรียบร้อยเลย Come on, sucker. Come on, sucker. Oh yeah. ให้นานโดยเฉพาะเลยพวกพวก เรากำลังจะ mission accomplished เฮ้ย มีคน มีคน เฮ้ยแมนอื้อโอ้ ตาย เรียบร้อยครับผม